แล้วก็จับไหม
จับแต่ไม่มีแสงอีดอก
แล้วใครมาวางไว้อะ
ก็ไม่รู้ใครส่งมาไม่รู้
จริงวะเนี่ย
จริงๆเดี๋ยวกูถ่ายรูปไว้ด้วยนี่ว่าจะลงนี่ลืม
เอา
ใช่ เป็นผ้าสิ้นลวดลายเวอร์อะไรเวอร์
หรือว่าทุกคนที่ไปดูจะเกิดอะไรขึ้น
เอาดีๆนี่จะได้เจอบักคูณไหม
หรือว่า
จะมีน้องอาชีมาช่วยไหม
เว้ย ดีแล้วเพราะว่าเราทำยูทูบเบอร์
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องจากวอลคราฟเป็นนี่
บักคูณ YouTube อ่ะ
ผีกลางวันแสก นะครับอย่าลืมไปดูกันนะครับตอนเที่ยงนี้นะ
ได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
อะไรครับ
เขาบอกว่าเขาถามว่าเปิดเสียงยัง
อีกแล้วเหรอ
เปิดแล้วสิได้ยินไหมคะได้ยินกันไหมคะ ไม่ตอบแสดงว่าไม่ได้ยินแล้วว่า
ปิดเสียงไว้เลยเรา
มันเปิดแล้ว
จริงเหรอมีใครได้ยินได้
ที่ตาตัดสัญญาณคาเพนี้
ใครที่ ได้ยินกด76มาฮะ ใครได้ยินกด76มา
ได้ยินอยู่นะ
ยังไม่ได้ลงใน IG เลยครับ
ผม หนูรีบลงสิ เดี๋ยวมันจะเที่ยงแล้วลูก วอคาร์บนะคะกำลังจะออนแล้วนะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะวันนี้พี่วอเขาทุ่มสุดตัวมาก
อืม
เขาแบบเปลืองเนื้อเปลืองตัวเวอร์อะไรเวอร์ เพราะว่าวอคาร์บวันต่อไปจะไปอันนี้ละจะไปห้อยตัวทาสีที่ไปเช็ดกระจกบนตึกลาฟ้าแหละ
มันไม่มีอะไรธรรมดาเลยเหรอ
มันไม่ได้ธรรมดาละ
ฮะ
ก็ไปเช็ดกระจกที่ตึกลาฟ้า ได้ไหมล่ะ
ไม่มีแบบไป test รถไป
เทสรถมีลูกค้าเขาจะซื้อละเดี๋ยวรอลูกค้าก่อน
ไอ้นี่ ไป test รถไปตลาดนี่ไปเล่นเครื่องเล่นนี้
ไม่มีแล้วพี่ว่ามันคนละบันกัน
ไม่มีแล้ว มัน
เรามัน skill หรือว่านี่ไงหนูไปนี่ไงอ่ะเนี่ยไปแบบไปทำก่อสร้างอะไรเงี้ยให้มันแบบมี skill หน่อย ได้ไหม
อ่ะได้ครับ จัดไปดิ
อันนี้ก็เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่า ไปมั่ว
สู้ๆ
ๆมันมีแบบมีที่รวบรวมข้อมูลไว้มันมีหลายที่มากก็เลยแบบว่า ให้พี่จ่าเขาช่วย set location ว่าที่ไหนอะไรยังไงเป็น step ขั้นตอน
เว้ยแต่ วันนี้ดูอารมณ์ดีนะเพราะว่านี่ไงผมให้ของขวัญไปวันเกิดไปพิเศษไป
โอ้โหพี่วอเฮี้ยมากว่าโอ้โห ไม่ละไม่ให้กูรู้ตัวก่อนเลย พี่วอเขาให้ของขวัญแต่ของขวัญเป็นอะไร
ของขวัญสุดพิเศษ
รอลุ้นละกัน
ต้องบอกว่าพิเศษเดี๋ยวรอลุ้นเลยฮะ มันแบบ
เดี๋ยวรอลุ้นละ แต่ของขวัญอะเต็มรถละ
ที่ยิ่ง
พี่วอไม่มีที่เก็บละ หรือว่าของขวัญมันก็แชร์กันได้ไหม
ฮะ ฮะ
เออ เห็นไหมล่ะ พอนววันนี้เขาน่ารักหนา
อะไร
วันนี้ยิ้มยัง
สุดๆแล้ว
เห็นไหมล่ะ เออเขาบอกกำลังจะไปดูภาพผีบอกกัน
โอ้ยขอบคุณมากฮะ
เออ
ไปดูเลย
หนูลงยัง
เนี่ยแท็กไอ้พวก
เออหนูแท็กไป
Shadow Boss กัน
เออหนูแท็กให้ครบทุกคนเลยลูก แท็กพวก BNK ไปด้วยลูกเขาจะได้เผื่อเขาโพสเขา repost เขาจะได้นี้ลูกคนจะได้มาดูเยอะๆ
อินพง
เออแท็กให้หมดลูก เก่งมากเห็นไหมล่ะทุกวันนี้มันไม่ต้องให้บอกแล้วมันทำเป็นละ รู้เรื่องละไม่ต้องให้พูดเยอะ
เฮ้ย
ตาแป๋วเลยเขาบอก น่ารักกอไก่ยาวๆ เออ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6เรามีกี่คน
เออ เรามี1 2 3 4 5 6 7รวมหนู
อ่ะ
ก็ถูกละ6คนละ เออ เดี๋ยวจะถึงโลต่อไปแล้ว หรือว่าเราเสร็จโลต่อไปเราจะแวะกินข้าวหรอแต่เราเพิ่งกินข้าวปะ งั้นเราก็ยิงยาวไหมมันยังไม่หิวหรอก
หิวแล้ว โอ้ยจะเจอเลี้ยงไปชุดใหญ่ขนาดนั้นจะหิวอีกเหรอ
โอ้โห โอ้โห
เลี้ยงไปชุดใหญ่ขนาดนั้นนะ
กูกันดีใจใช่ไหมแต่ก็ควรดีใจนะเพราะว่าปกติพี่ว่าเขาไม่ค่อยเลี้ยงอยู่แล้วไง
เลี้ยงพี่เลี้ยงตลอด
น่าสนใจละ เดี๋ยวจะถึงที่ต่อไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวแป๊บนึงแต่วันนี้เราเปิดไลฟ์เพราะว่าเราจะฝากวอลคราฟเดอร์ 12x ภาพผีบอก
ฝากบอกครับด้วยครับเดี๋ยวดูไปด้วยกันเลย
เออดูไปพร้อมกันเลย